สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ ผมได้โอกาสเข้ามาในศูนย์อารยะนะครับก็ได้จองรถขุด Kobeco SK 200 SM นะครับก็จะเป็น Next Gen ใหม่นะครับที่ เราได้ทำการออกนะครับ รถขุดคันนี้นะครับก็จะ นำเข้านะครับเป็นทีมขุดที่8นะครับประจำทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถขุดคันนี้นะครับ ทำไมนะครับเราถึงได้ทำการออกรถขุดใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับ ทุกวันนี้นะครับเครื่องจักรของเราเนี่ยต้องเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยและก็ใหม่ตลอดเวลานะครับเพื่อจะบริการลูกค้านะครับเพื่อจะ นำรถขุดที่มีคุณภาพเนี่ยไปบริการลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าทำไปแล้วจะซ่อมทำไปแล้วเสียเวลานะครับ ผมคำนึงถึงในเรื่องของการบริการเป็นหลักนะครับ คำนึงถึงในเรื่องของการทำงานตรงต่อเวลานะครับ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้อง นำเครื่องจักรคันเก่านะครับขายออกไปแล้วก็นำเครื่องจักรใหม่เข้ามาสู่ทีมงานของเรานะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพามาแนะนำน้องเบอร์8นะครับกับทีมงานของเรานะครับที่พามาชมนะกับรถขุด Kobeco SK 200นะครับตัวนี้จะเป็นคันที่3ของเราแล้วนะครับคันที่3ของทีมงานของเรานะครับก็จะเป็น คันนั้นจะเป็น คันแรกก็คือ2ปีแล้วนะครับจะเป็นเบอร์4แล้วก็จะเป็นเบอร์6เอาเป็นเบอร์7นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์8นะครับก็ติดต่อกันออกมานะครับ ตัวสเปคเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้จะเล็กกว่าแคทหน่อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.93 แต่จริงๆแล้วเราจะมีปีกออกข้างอยู่นะที่เราสามารถที่จะอุ้มดินได้เยอะนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับนี้ถือว่าเป็นรถรุ่นนิยมนะครับสเปคที่สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะครับในส่วนของโมเดล งานขุดของรถขุดโกเบโก้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพามาแนะนำให้รู้จักเซลล์นะครับคุณพี่ที่ขายรถให้เรานะครับว่ามีโปรโมชั่นหรือว่ารายละเอียดยังไงกับรถคันนี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าคนนี้ที่ผม
ครับ ครับผม
ติดตามมาในเพจนานแล้วนะครับ
<laughs> ครับเนี่ย
เพิ่งมาได้เจอตัวเป็นแล้วก็มีประสบความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณ
<laughs> ครับ ครับ
ส่วนผมก็ชื่อคุณสุพลบุญสมศรีนะครับ
ครับ ครับทราบว่ารถคันนี้มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างกับ เครื่องจักรโกเบโก้รุ่นนี้นะครับ
คือรุ่นนี้นะฮะคือเป็นที่ต้องการของการตลาดครับเป็นที่ตลาดก็ที่รู้จักกันมา
ครับ ครับ ครับ
เป็นระยะยาวนานของโกบิโก้นะฮะ
อื
ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ว่าหนึ่งเอาไปขุดใน
ม
ขุดดินขุดลอกคลองขุดสระหรือจะขุด
ครับ ตกแต่ง
เป็นตกแต่งอะไรก็ได้ครับตัวนี้
ครับ
มีความคล่องตัวสูงครับประหยัดน้ำมันครับตัวนี้นะฮะครับ
ครับ ครับ นี่แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญว่าทำไมผมจึงเลือกโกเบโก้นะครับจากใจจริงๆผมก็เคยใช้แคทอยู่นะ
ครับ
แต่ก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่ตัวนี้ถ้าเรื่องงานตกแต่งเรื่องของการทำงานคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยผมมั่นใจว่าคันนี้บริการลูกค้าได้เร็วแน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ผมได้เลือก โกเบโก้นะครับรุ่นนี้นะครับไปบริการลูกค้านะครับ
ครับ ความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับคือของเราตอนนี้เรามีสาขา
ครับ ครับ
ทั่วประเทศอยู่เกือบ40 สาขานะฮะตัวนี้ครับพร้อมให้บริการลูกค้าหลังการขายครับผมจะดูแลทั้งอุบลด้วยทั้งสุรินทร์ด้วยครับตัวนี้ครับ
อื ม อุบลสุรินทร์ยโสธรอำนาจเจริญโซนอีสานใต้
ครับ ก็ อุบลสุรินทร์ก็มีอุบลสุรินทร์ศรีเกษอำนาจเจริญ4 จังหวัดครับครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นรอยตะเข็บที่บุรีรัมย์กับ
อืม
ร้อยเอ็ดหรือยโส
ครับ
มุกดาหารเป็นบางส่วนครับตัวนี้ฮะครับ
ประเทศลาวเหรอฮะ
ประเทศลาวนี่ก็เป็นบางเคสครับ
บางเคส <laughs> อันพี่น้องสปป.ลาวก็สามารถที่จะมาติดต่อนำเอื่อยได้ด้วยครับ <laughs> ครับทางลาวก็ส่วนมากเพิ่นสิซื้อเงินสดเด้นะครับเนาะ
เป็นบางเคสนะ <laughs> เป็นบางเคสครับ ได้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับทางโน้นครับ ซื้อเงินสดแล้วส่วนมากทางสปป.ลาวก็จะมาซื้อพวกอะไหล
อืม
่
ครับ
ส่วนรถก็มีประปรายมั่งครับตอนนี้ครับ
ครับเพราะว่าทีมงานปรีชาเฮาเนี่ยก็ ไปบริการฝั่งลาวเหมือนกัน ล่าสุดก็ใช้โกเบโก้เหมือนกัน
อ๋อครับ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 
รุ่น 10นะครับขุดอยู่สวรรณเขต
ครับ
นะฮะก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษากับพี่ได้
ได้ครับยินดีเลยครับ
เบอร์อะไรนะครับเมื่อกี้
เบอร์ 089-200-7198
089 200 7198 พี่
ครับคุณสุพล
คุณสุพลพี่สุพล
บุญสมศรีครับ
ครับเดี๋ยวไงผมจะ
ครับ ครับเบอร์นี้แหละ
ขึ้นเบอร์แล้วก็ชื่อไว้ให้นะครับ
ครับยินดีเลยครับ
ยินดีให้คำปรึกษา
ขอบคุณมากครับ
ในเรื่องของงานขุดงานอะไรงาน service
ครับ
สอบถามได้นะครับยินดีใจดีมากเลยครับเนี่ยแถมของได้เยอะเลยครับแถม
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปส่งรถที่บ้านอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเราแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดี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 ครับ